คือมีค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆค่ะสิ่งแรกเลยก็คือเราหายเหนื่อยกับการที่เราทุ่มเทมาตลอดกับการที่จะเป็นนางงามวันนี้เป็นก้าวแรกของหนูกับประสบการณ์การเป็นนางงามนะคะแล้วก็ตอนที่จับมือกับน้องไฮดี้เราก็รู้สึกว่าใครก็ได้เราไม่ติดเพราะว่าน้องก็เป็นคนที่เราเาะไว้ว่าเราอยากจะจับมือพอเป็นเราเราก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะเป็นพลังงาตัวเต็งมาตลอดกกันกับการประกวดครั้งนี้มากมาก ช่วงแรกๆมีกดดันบ้างค่ะเพราะว่าเราก็จะเจอกระแสนู่นนี่นั่นบางทีเราก็จะไม่ค่อยชินด้วยความที่เรายังไม่เคยเข้าวงการอางามอะไรเงี้ยค่ะแต่วันเนี้ยหนูเป็นตัวเองแบบ100%คือเราพยายามจะมีความสุขกับมนันยิ้มหัวเราะไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการตอบคําถามก็เลยรู้สึกว,ว่าวันนี้ไม่ได้กดดันแล้วก็ทําเต็มที่ที่สุดค่ะแพรว่ารอบก,ก่อนๆกก็กดดันจดัดีงมากมีค่ะยอมรับว่ายอมรับตรงๆว่ามีบ้างนิดนึงด้วยความที่มันก็จะมีกระแสนู่นนี่นั่นความที่เรายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ะจ,ะจะถาเพราตอนจับมือเห็นเหมือนคุยกันกับไอดี่้องคืออะไรกันก็บอกว่าเนาะคือเราทั้งคู่เคราะที่จะเป็นคู่จับมือกันแล้ววันนี้ก็ได้จับมือกันก็ดีใจมากๆที่ได้จับมือกับน้องเขาแล้วก็ ถ้าน้องได้ไปต่อเราก็แบบไม่ติดก็ให้น้องทําให้เต็มที่เพราะยังไงเ o p f ไฟปีนี้ได้ไปอินโดทุกคนใช่เหมือนคุยกันว่าแบบได้ไปอินโดด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็แบบแฮปปี้ดีใจอะไรเงี้ยใครไปก็ได้ที้ราคาเราก็เต็นหนึ่งนแค่ตำน่กับรองอันดรอรภูมิใจขนาดไหนก็เฮดดี้ดีใจนะคะเพราะเอาจริงๆอันนี้ก็เป็นเวทีแรกของเฮดดี้ด้วยเรี่รู้สึกว่าการที่ได้มาไกลถึงขนาดนี้ก็แปลว่าเราก็ทําเต็มที่มากจริงๆเราถึงได้ตําแหน่งนี้มาเราก็ไม่เสียใจเลยค่ะรู้สึกว่า แฮปปี้แล้วเพราะว่าทุกคนคงเห็นว่าเฮดี่ตั้งใจมากจริงๆกับการมาประกวดในครั้งนี้ค่ะแต่ง,งานใช่การตอบรับหนูนีมากๆกับการประกวดครั้งแรกใช่ค่ะก็คือแบบดูได้จากยอด o l l o ว e r s ที่แบบขึ้นมาเยอะมาก<ช>ของเฮดี้ต่างที่ตอนประกวดภูเกต็ตยังมียอด3,5 0 0อยู่เลยตอนนี้ก็แบบแสนกว่าแล้วอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่ทุกคนคอยเชยร์เฮดี้มาตลอดนะคะแล้วก็ คิดว่าทุกคนคงมีความสุขมากกันทุกคนใช่ไหมคะในค่าคืนนี้ที่ได้มาดูพวกเราแล้วก็มาเชียร์พวกเราคะ่ะเดี่ยวหนึ่งมีเสียดายกัไยยนไหมาะอีกนิดเดียวมีอีกเก้าเดียวจะจะได้ก็ถามว่าเสียใจไหมมันก็มีเสียใจอยู่แล้วคะ่ะ <c oughs> เพราะว่าเราก็หวังมงใหญ่เราไม่ได้หวังแค่ท็อปฟฟ์เราก็รู้สึกว่า เสียใจแต่ว่าไม่เป็นไรในความเสียใจนั้นเราก็มีแบบเออมีความรู้สึกว่าพี่อิงฟ้าเองก็แบบเก่งมากเหมือนกันอนะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ติดเหมือนที่บอกเราก็คือจับมือกันก็แบบใครไปก็ได้ไม่ไม่ติดเลยค่ะตอนนั้นแต่ก็หวังนะตอนนั้นก็หวังว่าแบบจะเป็นตัวเองเหมือนกันใช่ค่ะแต่ก็ดีใจค่ะดีหน้ารักค่ะรู้สึกที่เราได้ลองดับสองเป็นยังไงบ้างครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วจริงๆค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจกันมาก็เป็นเวทีแรกก็รู้สึกภูมิใจจริงๆค่ะเระเองก็ทำได้แล้วตอบคำถามก็ฟาาสนุกเหมือนกันเลยนิดหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งาค่ะหนูดูดีแล้วดูดีเลยบ้างก็รู้สึกว่าเราทําเต็มที่แล้วค่ะทุกคนก็น่าจะเห็นว่าหนูทําเต็มที่ทุกวันเลยตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองรู้สึกว่า กาที่เราได้มงวันนี้มันก็คุ้มค่าเนาะแล้วหนูอายุแค่21แล้วมาปีแรกด้วยประกวดเวทีมิสแกรนปีแรกก็ได้มงเลยหนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ทำข่าวหนูทุกวันเลยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสียใจไหมไม่เสียใจค่ะเพราะว่าเราทําเต็มที่แล้วแต่ว่าจะไปเสียดายตอนรอบตอบคาถาม5คนค่ะหนูมีแบบอึกอึกอักแล้วก็วนวนนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราทําเต็มที่มากๆแล้วจริงๆค่ะกา้าขนาดกังวลอะไรไหมไม่กังวลเลยค่ะเล่าไม้สารอยู่นะคะถ้าใครจะแจ้งแจ้งได้ค่ะบอสบอสบอกว่าคนที่ได้เป็นรองสามารถกลับมาประกวดได้ไหมนูดีจะกลับมาประกวดไหมครับอันนี้หนูคิดว่าตอนนี้หนู กาลังคิดว่าหนูยังอยากได้มงใหญ่อยู่ค่ะหนูอาจจะกลับมาแต่ว่าถ้าหลังจากนี้มีเส้นทางอะไรที่ให้หนูเดินแล้วหนูสามารถทํางานหาเงินได้มากๆขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเลิกไปทํางานก่อนค่ะรอบนี้ถคบารู้สึกยังไงางคะรู้สึกดีใจมากๆลเลยค่ะหกปีที่ผ่านมาก็สาเร็จสักทีหนึ่งแต่ว่าเราก็แอบบ เสียดายที่เราตอบคาถามไม่ดีแต่แม่อยากจะบอกว่ามากภูมิใจในตัวเองมากที่ตอบคําถามรอบท็อปสิถึงจะไม่ตอบคาถามแต่มากตอบแบบความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความกังวลเลยน่าอะมากภูมิใจที่สุดแล้วส่งกําลังใจทุกคนส่งกําลังใจให้แม่เยอะมากๆนะคะแม่ขอขอบคุณทุกคนจริงๆ,ๆก็อยาก บอกทุกคนว่ามาภูมิใจและดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับองค์กร Miss Grand ค่ะปีหน้าลูกยากต้องไปประกวดที่โิเนงานปีหน้าอ,อ, <ๆ S 2> อยากจะปร,ะปร,ปประับปรุงเพิ่มเติมภาษาปรงมาณเพราะว่ามีใจดเติมเนตอนนีนลก็สุดพลังนเอออย่างที่หนูบอกนะคะว่าสวยของคนไทยกับสวยของต่างชาติอ่ะมันไม่เหมือนกันแล้วก็หนูก็ไม่เคยคิดว่าการที่เราจะต้องไปสู้กับลาตินเราจะต้องเอาความเป็นลาตินไปสู้ ว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นมากมายอยู่แล้วว่าความเป็นไทยความเป็นเอเชียม,มันสามารถที่จะชื่นสามารถที่จะสู้ระดับสากลได้เหมือนกันส่วนตัวหนูหนูก็ไม่ได้ว่าแบบว่า perfect word, เพอร์เฟคร้อในการเป็นานางงาม ก็หลังจากนี้เนี่ยจะฝึกในเรื่องของภาษาการเดินพรอเฟสทุกอย่างที่แม่แม่แฟนางงามเขาแนะนาเรามาว่าอันนี้เรายังฟองฟ้องฟ้องดึงเราก็จะทำใช้เวลาชดเชยกันแต่ตัวเนี่ยทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดและเชื่อว่าตัวเองทาได้อย่างแน่นอนอยู่จุดนี้จะมีดราม่าเยอะมากค่ะตั้แต่ลับมือเป็นต้นไปผมก็จะรับมือกับคุณแม่แต่ตัวเองถ้าไม่พร้อมไม่มาค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าการมาประกวดมิสแกรนด์มันจะต้องเตรียมรับมือยังไงคิดจะเป็นลูกสาวบอส ก็เยาวันกระดามากค่ะแต่การตอบคำถามบนเวทีฮะก็จัดเต็มมากเหมือนกันไม่กลัวเลยอยู่เวทีนี้เวทีมิสแกรนคือเวทีที่ยืนอยู่ข้างประชาชนเพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่มนเจาะปากเราอะเรามีเสียงที่มันดังกว่าคนอื่นอยู่แล้วในสิ่งที่เราเป็นกระบอกเสียงได้หรือเราสามารถพูดได้ก็อยากจะพูดให้เต็มที่ที่สุดค่ะปีนี้บอสตั้งใจเข้าตลาดหลักทรัพย์ร้อยล้านทีมมิสแกรนปีนี้มั่นใจไหมคะว่าจะส่งไปถึงรอสนเกินร้อยล้านแน่นอนค่ะ ฝากขอบคุณแฟนนงงามมาต่าเชียร์พวกค่ะก็อยากจะขอบคุณสําหรับแฟนนางงามที่เชียร์พวกเรามาตลอดอย่างที่หนูบอกว่าวันนี้ทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีทั้ง7 7สาวงามพวกเราระยะเวลาหนึ่งเดือนที่เก็บตัวพวกเราตั้งใจทุ่มเทมาก แล้วก็หลายๆอย่างที่พวกเราแบบอดทนพยายามทําผลงานออกมาให้มันดีทุกครั้งในการฝึกซ้อมให้หน้าบ้านออกมาดีที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ให้กําลังใจแล้วก็วันนี้ที่มาเชียร์กันไม่ว่าจะเป็นในฮอล์ว่าที่ผู้ชมที่ที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะก็จะทําผลงานออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับเป็นมิสแกรนด์2022ค่ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะคเก่อนนะ